ครับสวัสดีพี่น้องจาก เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่วงสายๆมื้อนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศทางห้องซ้อมดนตรี อาจารย์นักดนตรี ตื่นกันหรือยังวันนี้ก็นัดซ้อมกันนะครับ เริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปทีมงานของเฮาก็ สิได้ซ้อมทุกระบบนะครับตั้งแต่นักดนตรี แดนเซอร์นักร้องหมอลำเราก็จะเริ่มรวมตัวกันวันนี้ เพื่อผลงานที่จะได้ออกมาดีนะครับพี่น้อง กินข้าวกินน้ำกันแล้วเราไป ทางทีมงานนักดนตรีเฮาตื่นกันแล้วยัง ตะกี้ออกมาเอื้อนโวกๆพักกันไปใส่เบิดแล้ว สวัสดีครับ ไอ้ผู้ใดสิไปซื้อสิ้น
อิ่มเหรอ
ฮะ อย่าว่า
คือเขาก็พัดอิ่มเหรอ
อิ่มแล้วกินข้าวกับหยัง
ผัด ผัดหมูใส่ผักคะน้าผักกะหล่ำผักกะมะปี
เด้อ
รวมมิตร
คือว่าสิไปซื้อสิ้นซั่นดอก
อิ่มแล้ว จะที่พอแล้วบ่
ฮะ
อิ่มแล้วบ่เขา
กินแล้วไปอาศัยกินน้ำ <laughs> ยายบูด
เพลงเพลงส่งให้เล็กน้อยเขาปิ้นมาแล้ว
อ่า
เราจะปิ้นไปบวชแล้ว
ของของวรชัยเพิ่นส่งให้เพลงหนึ่ง
เพลงไหน
ส่งหาอาจารย์บัตรละ
เออนี่มาสั่นละ
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดโน้ตมาแล้วล่ะเพิ่นก็ส่งให้คือกัน
ว่าจะเฮ็ดบางนะมัน
เออ
อ้ายบัดตายเมื่อบ้านมันมากลับมามาเจอมีหอดตัดต่อเพลงไหมเองมาเอง
เออว่างมื้อใดจั่งค่อยเฮ็ดมันสองเฮ็ดสองเพลงนั่นก่อนที่ที่ส่งให้ล่าสุดนั่น
แต่ว่าตัวจะได้อันนี้อันเรื่อง ตัวเพลงบอกลาโทรมาก็ได้น่าจะหาโน้ต
อยู่นำวงหนึ่งเขาเจ้าเล่นอยู่เดะ
ความ
ขอนำวงหนึ่งก็ได้ผู้ใดมี
พอพอได้อยู่ดอก
อืม
เพราะเพลงมันมันเพลงที่เรียนมันแล้ว
เอ้ยอาจารย์แล้วละบ่นั่นซอยจุซอยจุ
ว่า
เสี่ยวเจ้าสิตัวบ่มีรถ
ฮะ
พาไปซื้อ
แต่บ้านบ่นั่น
อิ่มแล้ว
เสี่ยวบ่นั่นแหล้วอยากอยู่อีกอยู่ว่าซั่น
อยากกินกาแฟ
อยาก
บ่มีบ่มีรถพาไปซื้อจมแต่มื้อเช้า
อยากจังได๋อิ่มแห้งแล้วอยากบ่สวยบ่ก็
จมแต่มื้อเช้า
เที่ยง เที่ยงพุ่นแล้วสิ
ตอนตอน
เหลือเงินอยู่สองร้อยสี่สิบหกบาท
ตอนผมเอิ้นเจ้าหั่นล่ะ
อ๋อ
เออ
ข้าไปถ่ายคลิปอยู่หม้องหนึ่ง
ได้คลิปก็ได้คลิป มีคน
เอ้ามื้อนี้เรานัดกันจักโมงซั่นอาจารย์
บายครับ
บ่ายแม่นบ่
ครับ
รวมศิลปินพร้อมแม่นบ่
ผู้ใดพร้อมก็มาเลยครับ
บ่ายนี่ โอ้ เขาเจ้าก็
ถ้า คันตัวถ้าเพลงเพลงตัวผ่านมันจะเพลงอยู่
อ่า
อันผมมากกันหาใครไปใช้อะไร
อัน
ว่าจอจอเป็นเพลง
หมายถึงว่าเพลงเต้ยนำบ่
ว่า
แม่นครับ เรื่อยก็ดีคือกันพามาอีกพร้อม
อืม
พวกคอนเสิร์ตที่
แม่น
เพลงพวกเด็กน้อย
อันได้โน้ตมาแล้วก็จวดโลดแหล้วเนาะ
เขาจะได้รู้จักซ่อมไว้ให้
อาจารย์ ครับ
รู้จักความไปความมานี่มันรู้จัก
จังว่าคันได้ คันได้โน้ตมาแล้วก็จวดโลดแหล้วซั่นน่ะ
มองสิไปสิมาไปยากยากเด้
เพลงหลายๆบ่บ่หลายๆดอกเพลงที่สิซ้อมก็คือ ที่การเข้าดอกของพวกนักร้องที่มันบ่ทันแม่นนะ
อืมอืม
ให้เขาเจ้าแม่น
หมายถึงว่าเพลงโชว์บ่เพลงคอนเสิร์ตบ่
พวกคอนเสิร์ตแม่น
คอนเสิร์ตบ่ทันแม่นกัน
มันมันมีบางจุดที่ต้องแก้ไขจังซี่นะ
ก็มันก็หยุด หยุดดูเนาะ
มันหยุดจังซี่แหละแต่แต่วงหนึ่งออกงานงานของเจ้าวงเฮาก็ได้หยุดนำครับว่าศิลปินวงเฮาก็บ่ช่วยเขาว่าจังซี่นะ
ก็ เดี๋ยวเพิ่นกำลังสิตั้งเวทีจักหน่อยนี่ตั้งเวทีแล้วก็มื้ออื่นน่าสิได้เริ่มขึ้น
มื้อมื้อจะขึ้นเหรอคือว่า
แต่ว่ามื้อนี้แดนเซอร์ก็สิได้ขึ้นเวทีแล้วมื้อนี้ ถ้าเพิ่นตั้งแล้วก็ต้องคือต้องขึ้นนะ เพราะว่าแดนเซอร์ก็บ่ทันได้ฮอดไสคือกันปานใดประมาณ
ขึ้นแล้วก็จะได้บล็อก
อ่า
เนาะ
แม่นมันสิได้ blocking บล็อก เวทีนะบรรยากาศ ห้อง อาจารย์นักดนตรีนะครับพี่น้อง อยู่กันแบบนี้ล่ะอยู่กัน แบบง่ายๆนอนเรียงรายกันแบบนี้แหละช่วงบ่ายๆนะครับจึงสิได้มาซ้อมกัน ที่ห้องซ้อมดนตรี แต่ว่าบรรยากาศ <coughs> มื้อนี้ก็ค่อนข้าง จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่แต่ว่าก็บ่ถึงกับนี่ แต่เบิ่งในพยากรณ์อากาศมันสิมาเวลาเก่าครับพี่น้องช่วงบ่ายๆหาค่ำ ช่วงบ่ายๆถึงค่ำนี่ สิมาคือเก่า เมื่อเช้านี้คลิปหนึ่งเนาะไปสัมภาษณ์ หัวหน้า ผู้ประดับประดาเวทีมาคุณพ่อมาศนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารอีกผู้หนึ่งของสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮา เพิ่นก็บอกว่าฉากเวที ยังบ่ทันเบิดนะครับสำนั้นยังยังไม่หมดยังไม่ พอแต่ว่าบางส่วนได้ตัดออก ส่วนที่มันเกินส่วนที่มันหกเฮ็ดให้บ่งามตาแต่ว่าซ้ำมือที่ไป ซ้ำมือที่ไปถ่ายละครเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับเวที มันเป็นในรูปแบบหมอลำเป็นในรูปแบบ ไม่เวอร์ไม่เวอร์เกินไป แล้วก็มันก็สิง่ายในการดูแลรักษาการบำรุงหรือว่าการ เวลามีฟ้ามีฝนมีลมมานะครับ ก็สิอยู่ อยู่ได้มั่นคงนะ ครับทีมงานบรรยากาศที่ห้อง ห้องซ้อมดนตรีของอาจารย์นักดนตรีวันนี้เช้านี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ อ้าว ครับ ครับบรรยากาศช่วงสายๆอยู่ทั้งโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาสำนักงาน นะครับช่วงนี้ ลูกๆทีมงานก็ยังไม่ตื่นกัน เมื่อคืนนี่ก็ซ้อมดึกพอสมควรนะครับ เพราะนั่นก็มาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งก่อนหมู่ เมื่อคืนนี่ซ้อมแล้วก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งก็สิได้นอน ก็ออกมา ตอนเช้าทุกมื้อนะครับถ้ามื้อใดตื่นไหว ออกมาไหวแต่เช้าก็มา มื้อใดมาบ่ไหวก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะช่วงนี้พอการใช้บ่อยู่นะครับ ก็ได้เก็บบรรยากาศมาแทน เนี่ย ช่วงซ้อมนี่บ่สามารถที่สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้เพราะว่ามันก็ติดเพลงแน่ ติดเพลงโชว์ติดลิขสิทธิ์แน่อีกหลายสิ่งหลายอย่างค่ะซ้อมเต้นนำกันก็บ่มีผู้ถ่ายให้ครับพี่น้อง ช่วงช่วงซ้อมก็ มีท่าเต้นท่าหยังเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายอยู่แล้วนะครับลูกบวกกับเพลงคอนเสิร์ตไป ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็ได้สิเก็บบรรยากาศแบบนี้แหละครับไปเรื่อยๆ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง หลายๆซอกหลายๆมุม คือเก่านะครับก็หวังว่าจะได้รับแรงใจจากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้ที่ติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องน้อยๆนำนะครับ ช่วงนี้บ่มีแนวทายหลายกะ กะเบิ่งตามที่พี่น้องเฮา เบิ่งได้นั่นล่ะผู้ใดบ่ทันกดติดตามฝากกดติดตามนำแน่เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังแรงใจอีกครั้งหนึ่งครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อบ่พลาดคลิปดีๆทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official นำนะครับ พบพ้อกันไหมครับพี่น้องจ้าคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ